Krungsri แอปที่ตอบทุกโจทย์การใช้ชีวิตทำให้ชีวิตคุณง่ายได้ทุกวัน ทั้งถอน โอน เติม จ่าย และทุกครั้งที่มีการเดินทางต่างประเทศ เราก็มี Krungsri Boarding Card ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในการเดินทาง
เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ในฐานะผู้นำโรงภาพยนตร์ระดับโลก จับมือกับธนาคารกรุงศรีอยุธยา
เราก็เลยเกิดเป็นไอเดียสนุกๆค่ะ จัดประกวดคลิปสั้น เพื่อให้ทุกคนส่งผลงานเข้าประกวด ในหัวข้อเรื่องการใช้ชีวิตง่ายสไตล์ Krungsri นะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งทั้งในและต่างประเทศ หรือว่าทำกิจกรรมใด ๆ ก็เป็นเรื่องง่ายได้ทุกวันค่ะ
และปีนี้เราก็มาในคอนเซปต์ที่ว่า Ways to live a simple life by Krungsri ใช้ชีวิตง่าย สไตล์ Krungsri ชิงเงินและรางวัลรวมมูลค่ากว่า สองแสน บาทค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้บริหารในแวดวงสื่อและการโฆษณานะครับ การคำนึงถึงคอนเทนต์และ context เพื่อให้เกิดเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับ
หนังต้องง่ายแตกต่างและกระแทกใจครับ
การใช้เทคโนโลยีนะครับสำหรับช่วยในการนำเสนอคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Virtual เอ อาร์ หรือแม้กระทั่ง เอ ไอ นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะ create content ให้เหนือกว่าคู่แข่งเราได้ แล้วก็สร้างความโดดเด่นให้กับวิดีโอคลิปได้ครับ
เวทีนี้ไม่มีจำกัดคลิปช่องทางหรือแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ น้องๆ สามารถโชว์ creativity กันได้เต็มที่รายละเอียดตามนี้ค่ะ